เอาละค่ะ วันนี้เรามาแก้สมการกำลังสองอีกครั้งหนึ่ง กับโจทย์ไม่เหมือนเดิมนะ อย่างนี้เห็นไหมคะ คือสามพจน์นะคะอันหลักการเหมือนเดิมคือฝั่งนี้ต้องเป็นศูนย์โอเค โจทย์ครูน่ารักฝั่งนี้เป็นศูนย์เรียบร้อยละ หน้าที่เราคือทำอะไรง่ายมาก แค่แยกตัวประกอบให้ได้สามพจน์สองวงเล็บแหมเรื่องนี้เรียนสำคัญมากนะคะ x กำลังสองก็แตกเป็น x กับ x พจน์ท้ายเป็นบวกสองวงเล็บเครื่องหมายเหมือนกันนะคะ ใส่บวกกับใส่บวกนะเลขหกก็แยกเป็นสองคูณสามบวกสองบวกสามได้บวกห้าพอดี งั้นตอบแล้วนะ x ก็เลยตอบว่าลบสองเห็นไหมบวกสองตอบเป็นลบสองบวกสามก็ตอบเป็นลบสามเห็นไหมคะ สมการกำลังสองก็เลยมีสองคำตอบนะคะอ่าคราวนี้มาดูข้อสองข้อสองครูขอเปลี่ยนโจทย์นิดนึงนะคะ ขอสลับกับกันบ้าง ข้อสองขอโจทย์เป็นอันนี้ สิบห้า x กำลังสองลบ แปด x ลบ เจ็ด เท่ากับศูนย์ เด็กๆจะได้ให้เห็นหลายแบบนะคะอ่ะแต่อย่างไรก็ตามมันคือสามพจน์สองวงเล็บ สิบห้า ถ้าครูแยกเป็นห้ากับสามครูก็ต้องเขียน ห้า x กับ สาม x ถูกไหมคะ คราวนี้พจน์ท้ายเป็นลบนะ แสดงว่าสองวงเล็บต้องเครื่องหมายยังไง ลองถามตัวเองดู เครื่องหมายต้องต่างกันนะคะ ครูลองมั่วซั่วใส่บวกกับลบ เจ็ด โชคดีหน่อยคือเจ็ดแยกได้แค่เจ็ดกับหนึ่งอย่างอื่นไม่ได้ละ ครูลองใส่เจ็ดกับใส่หนึ่งอย่างนี้กับอย่างนี้เอเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ห้าคูณลบหนึ่งได้ลบห้าโอ้ไม่ใช่ละนะคะ งั้นครูเปลี่ยนใหม่ ครูคิดว่าไอ้เจ็ดเนี่ยมันคงเปลี่ยนไม่ได้ละ ชีวิตนี้ต้องเจ็ดกับหนึ่งอยู่ละนะคะ สิบห้าครูลองเปลี่ยนใหม่เป็น สิบห้า x กับ หนึ่ง x ละกัน อ่ะ ลองเช็คดู คนนี้บวก เจ็ด x นะคะ ยิ้มน้อย ยิ้มใหญ่ลบ สิบห้า x บวกเจ็ดลบสิบห้าได้ลบ แปด x โป๊ะเชะถูกพอดี อ่ะ งั้นนี่คือการแยกตัวประกอบเสร็จละ สมการอย่าลืมเท่ากับศูนย์นะจ๊ะ นะคะ แล้วค่า x อย่าลืมวิธีการตอบนะ บวกเจ็ดคำตอบคือลบเจ็ดส่วนสิบห้า เห็นไหมคะ ลบหนึ่งคำตอบก็คือหนึ่ง เป็นไง ไม่ยากเลย ขอให้แยกตัวประกอบเป็นนะคะ ใครลืมวิธีการแยกตัวประกอบแล้วไปเปิดคลิปแยกตัวประกอบดูก่อนนะคะ ค่อยมาดูคลิปสมการอ่ะมาค่ะ เช่นเดิม การบ้านข้อหนึ่งนะคะ อย่าลืมทำก่อนนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลย อ่า ครูเขียนเฉลยทิ้งไว้ให้นะคะ สำหรับข้อสอง การบ้านคือหน้าตาโจทย์เป็นแบบนี้นะคำตอบคือทำก่อนดูเฉลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ